ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ยี่สิบหกนาที เป็นวันอาทิตย์ วันนี้ อากาศหนาว สายสายมา อากาศอุ่น พอตกเย็นมา อากาศหนาว จนมาถึงเวลา ที่อาตมาอัดวิดีโออยู่นี้ ยังหนาว เพราะหนาว นอนไม่หลับ ก็จับโทรศัพท์ มาอัดวิดีโอ เพื่อไว้ฟังวันนี้ มีงาน สองงานด้วยกัน ตอนเช้า ไป ทำบุญเจ็ดวัน ให้เจ้าอาวาสวัดของพอก ซึ่งมรณภาพไป ตั้งแต่วันที่เก้า ธันวาคม มาสิ้นสุดในวัน ที่สิบเจ็ดธันวาคม คือวันอาทิตย์นี้ เพื่อทำบุญอุทิศไปให้ ส่วนภาคเย็น ได้ไปเจริญพระพุทธมนต์ ที่คลองพอก ซึ่งมีผู้ล่วงลับดับขันไป ยังปรโลกเบื้องหน้า เมื่อเผาเสร็จแล้ว ก็นิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์เย็น ตักบาตรเช้า ที่เสียชีวิตคนหลังนี้ แค่เป็นไข้หวัดเฉยๆ โยมเขาเล่าให้อาตมาฟัง ว่าเป็นไข้หวัดทานยา ว่าจะมาพักผ่อน แต่เขาก็เสียชีวิตไป ไข้หวัดสมัยนี้ เป็นไข้หวัดที่รุนแรง คนไหนเป็นโรคปอด เคยกินเหล้าสูบบุหรี่ ก็จะต้านทานไม่ค่อยจะไหว ปอดข้างใน มันอาจจะเสียไปแล้ว คือไม่ได้ไปเช็คร่างกาย ไม่เหมือนคนที่เขาอยู่ใกล้หมอ แต่นี่อยู่ในป่าในดง อาจจะเกี่ยวกับโรคปอด เพราะว่าเราไม่ได้ไปเช็ค เหมือนดังโยมอาตมา แกเป็นไข้หวัด แต่ที่รู้รู้ เป็นโรคปอด แกรักษาปอดมาเป็นเวลาหลายปี พอมาเป็นไข้หวัด ก็คงจะรู้ตัว บอกกับลูกๆว่า เป็นไข้หวัดครั้งนี้ คงจะไม่ได้อยู่ เพราะว่าอาการมันหนัก หายใจหายคอมันไม่ค่อยจะไหว แกก็เสียชีวิตไป ไข้หวัดสมัยนี้ คนที่สุขภาพไม่ค่อยจะดี เช่นคนเป็นโรคปอด จะทนไม่ค่อยได้ ตามหลักจริงๆถือว่าเป็นกรรม เพราะสังขารร่างกายนี้ ถ้าเอาสิ่งไม่ดี เข้าไปในกาย เช่นกินเหล้า สูบบุหรี่ ก็มีส่วนทำให้ปอดพังเหมือนกัน ถ้าจะพูดไปตรงๆ กรรมนี้ไม่มีใครกระทำให้ นอกจากตัวของตัวเอง ดังเช่นหลวงพ่อ พุทธาจารย์โต ญาติโยมก็คงจะเห็น นั่งสมาธิ มือขวากำ มือซ้ายกำ มือขวา กำอยู่ข้างบน มือซ้ายกำอยู่ข้างล่าง ถ้าจะพิจารณาไป คนเราก็มีแค่สองกรรม กรรมก็ได้แก่การกระทำของเรา คือมีมือก็มีมือซ้ายมือขวา มีอยู่สองกรรม กรรมขาวกับกรรมดำ ขาวนั้นได้แก่มือขวา กรรมดำนั้นได้แก่มือซ้าย กรรมขาวมีอะไรบ้าง ได้แก่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม จัดเป็นกายกรรมสาม ไม่ฆ่าสัตว์ตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ จนถึงมนุษย์ ถ้าใครประพฤติปฏิบัติได้ ถือว่าเป็นยอดมนุษย์ คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นโรค ไม่ต้องกลัว ว่าใครจะมาทำร้าย เพราะกรรมของเราเป็นกรรมดี สอง ไม่ลักทรัพย์ ไม่ไปรักของผู้อื่น ผู้อื่นก็ไม่มารักของเรา สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม หมายความว่า ไม่ไปประพฤติผิดในลูกเมียผู้อื่น จะทำให้ เขาเจ็บช้ำน้ำใจมาทำร้ายเราได้ เรียกว่ากายกรรมสาม ถ้าทำดีเป็นกรรมขาว ถ้าทำชั่วเป็นกรรมดำ แล้วกรรมทำด้วยวาจา คือ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดเท็จ ตามหลักจริงๆ ก็อยู่ในศีลห้าข้อที่สี่ เรียกว่าไม่พูดเท็จ พูดมีสัจจะ พูดความจริง ไม่โกหกหลอกลวง ทำให้บุคคลนับหน้าถือตา ทำให้สังคมที่คบหาสมาคมกันนั้น เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ นี่อานิสงส์การไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดก็เหมือนกัน ทำให้ คนที่คบหาสมาคมไม่กินแหนงแคลงใจกัน หมายความว่า ด้วยความจริงใจไปไหนไปกัน เรียกว่าเป็นเพื่อนแท้ น่าคบน่านับถือ พูดคำหยาบ คือพูดกูกูมึงมึง ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ เอาที่ของรับมาด่ากัน ผู้ที่เล่นเฟซเล่นไลน์ จะเห็นอยู่บ่อยๆทั้งทั้งที่ตัว อยากจะเป็นผู้นำ แต่อดพูดคำหยาบไม่ได้ ถ้าพูดคำหยาบดังนี้จะมาเป็นผู้นำได้อย่างไร เพราะผิดศีล พูดเพ้อเจ้อ พูดเรื่อยเปื่อย โดยที่ไม่ได้คิด จะถูกหรือผิด จะไปกระทบใครหรือไม่ เขาไม่ได้พูดด้วยมีสติ คือพูดด้วยอารมณ์ พูดด้วยหมั่นไส้ อันนี้ไม่สมควรจะเอามาใช้ ผู้ที่หวังความเจริญ หวังจะเป็นผู้นำ ต้องหัดใช้สติในการพูดเสียใหม่ แต่ถ้าในทางดี คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นกุศลฝ่ายขาว คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทเขา เห็นถูกตามทำนองคลองธรรม คนไม่ค่อยถือได้ เพราะว่าจิตยังไม่ตึง จิตยังไม่มั่นคง ยังไม่ปฏิบัติถึง อันนี้จะเห็นอยู่บ่อยๆ จิตถ้าจะเปรียบก็เหมือนลิง ลุกลี้ลุกลนอยู่ตลอด สังเกตดูกายก็ได้ ปัดหน้าปัดตาเกาหลังเกาหัวหาว อันนี้จิตยังไม่ตึง ถ้าผู้จิตตึงจะนั่งเฉย เหมือนกับคนนั่งสมาธิ นั่งตัวตรง จิตใจนิ่ง บางทีเขาจะบริกรรมอยู่ในใจ คนดังนี้หายาก ถ้าจะดู ดูในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยที่ไม่ค่อยจะไหวติงเท่าไหร่ ใครอยากรู้ก็โหลด เอาประวัติมาอ่าน มีความอดทน ถ้าอดทนคนใกล้ชิด จะเกิดศรัทธาเลื่อมใส เพราะว่าการกระทำจิตนิ่ง แต่ก็หายาก ถ้าจะโพดสูงสูงลงมาข้างล่างนะ ถ้าเป็นล้านคนก็อาจจะได้ซะ สิบคน ถ้าเป็นแสนคนก็อาจจะได้ซะห้าคน ถ้าเป็นหมื่นคนก็อาจจะได้ซะสองคนครึ่งทำนองนี้ ก็ให้พิจารณาดูก็แล้วกัน ส่วนกรรมดำ อาตมาก็พูดควบคู่กับกรรมขาว กรรมดำก็อยู่ข้างล่าง ประพฤติปฏิบัติก็ไม่ได้เจริญ จะไปอยู่ในทางที่ไม่ค่อยจะดี เช่นอยู่ในที่ควบคุม บริเวณบ้าง หรือไม่อย่างนั้น เข้าไปอยู่ในสถานที่กักกัน ทำให้หมดอิสระเสรีภาพ หรือไม่อย่างนั้นก็ถูกประหาร ก็เห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่ว่าทำไมคนถึงชอบ เพราะคนชั่วก็ไปตามกรรม คนดีก็มีความสุขความเจริญ แต่ทำไม ไม่เอาอย่างคนดี จะเอาอย่างคนที่ไม่ค่อยจะดี เห็นเขาเต้นเขาร้องเขารำ โดยที่ ดูไปแล้ว ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย หมายความว่าคล้ายคนบ้า มาเต้นมาร้องมารำมาแสดงอาการ คิดว่ากูแน่ คนอื่นไม่สามารถจะทำอย่างกูได้ บางทีก็คิดอย่างนี้ คนที่ไม่รู้อีโนอีเนเด็กเกิดใหม่ใหญ่หลัง เห็นก็ชอบหัวเราะชอบแค่ชอบอะไรไปเรื่อยเปื่อย โดยที่สติปัญญาเขามีแค่นั้น สิ่งที่ดีๆไม่เอาตาม การกระทำเนี่ยก็บ่งบอกถึงจิตใจคนที่ประพฤติปฏิบัติอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นเอาของไม่ค่อยจะดีมาอวด คนที่ทำดีได้รับรางวัลเป็นโรคไม่ค่อยจะแพ้มาให้คนอื่นได้เห็น ไปเอาของสิ่งที่ไม่ค่อยดีๆ แสดงว่าจิตใจของคนคนนั้นก็ชอบในทางที่ไม่ค่อยดี ก็หมายความว่าชอบด่า ชอบมีเรื่อง โชกต่อย หรือไม่อย่างนั้น ถ้าพระไหนกินเหล้าเมายาพระไหนเล่นสีกงสีกา ชอบแชร์มา บ่งบอกถึงคนแชร์ด้วยเหมือนกัน แชร์แบบนี้ นิสัยใจคอเขาเป็นอย่างไร ถ้าแชร์ในเรื่องดีก็บ่งบอกคนคนนี้นิสัยใจคอ ถนัดไปในเรื่องดี ถ้าจะพิจารณาสังขารร่างกายมันก็บ่งบอกเหมือนกันในของพวกนี้นะ อย่างเช่นคนรูปงาม เสียงเพราะอันนี้ให้สังเกตดูภายนอกนะ ถ้าได้ศึกษามาดี จะไปในทางศีลทางธรรม ที่เป็นนักร้องเนี่ย หน้าตาก็ดี แต่ส่วนน้อยที่หน้าตาไม่ดีแล้วเสียงดี อันนั้นก็อาจจะเป็นกรรม แต่ละอย่างที่เขาทำ แต่ส่วนมากเสียงดีแล้วก็หน้าตาดี ประพฤติดี ก็อยู่ที่การกระทำของเขา ในอดีตหรือในชาติที่เลวเลวมาเขาศึกษา อยากจะเป็นนักร้องก็โหลดเสียงใครที่เขาชอบชอบ ก็มาฝึกมาร้องมาเต้น เพื่ออนาคตสดใสของเขา แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรก็ไม่ไม่สนใจไม่รู้ว่าชีวิตปล่อยไปวันวัน คือไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ดูสนุกสนานไป แล้วก็แชร์เรื่อยเปื่อยไป โดยที่ไม่ได้มองดูเจ้าของว่าเอ กูเล่นมันมีประโยชน์หรือเปล่าเฟซเนี่ย เสียเงินอยู่เป็นเดือนรายเดือนรายสัปดาห์ คิดหรือเปล่าส่วนมากไม่ค่อยคิดคนอย่างนี้ เห็นอะไรที่เขาทำ อย่างโน้นอย่างนี้ให้หัวเราะ ก็แชร์เรื่อยเปื่อยไป โดยที่ไม่ได้เอามาเป็นครูเป็นบา ว่าชีวิตจะเดินอย่างไรอันนั้นไม่เคยคิดเลย ถ้าคนดูเป็นคนศึกษาเป็นก็เอาเยี่ยงอย่าง ไอ้ที่เขามีประโยชน์เยอะแยะไป อย่างเช่นเศรษฐกิจพอเพียง เขาแนะนำปลูกอะไรปลูกข้าวปลูกผัก ปลูกของที่มีประโยชน์ต่อสังขารร่างกาย กินไปแล้วทำให้ชีวิตไม่เกิดโรคเกิดภัย ไม่สนใจ ทำแต่ไอ้เรื่องที่ไม่เป็นสาระแชร์ก็ไอ้เรื่องที่ไม่เป็นสาระ แชร์ก็ไอ้พวกที่ด่ากันด่ากูด่ากัน แชร์แล้วก็ไอ้พวกที่ตีกันต่อยกัน แชร์ไอ้พวกที่ตลกโดยที่ตัวเองทำไม่ได้ ส่วนมากคนที่เขาทำได้นะเขาก็ต้องฝึกซ้อมก่อนที่จะมาเป็นคนดัง เช่นพวกผิวดำดำดำเนี่ย เขามีความสามารถ ในการทำอะไรหลายหลายอย่าง สังเกตดู เขามีความสามารถ อย่างเช่น นักร้องเนี่ย เขาพยายามฝึก แต่พวกที่ไม่มีความสามารถเนี่ย ดูไปแล้วก็หัวเราะหัวเราะหัวเราะ เสียเงินโหลดเข้ามาเสียเงินแชร์เข้ามาแล้วก็มาหัวเราะหัวเราะโดยที่ไม่ได้เอาไปคิดโดยที่ไม่ได้เอาไปฝึกโดยที่ไม่ได้เอามาเป็นครู ดูแล้วก็แล้วไปสนุกไปวันๆเล่นไปวันๆเสียเงินเสียทองเปล่าๆเสียงานเจ้าของอีกด้วยก็น่าคิดเหมือนกัน ไอ้กรรมเนี่ยส่วนมากมันก็อยู่ที่ปัญญาด้วยเหมือนกัน ถ้าปัญญาดี ก็ต้องทำกรรมดี ถ้าปัญญาไม่ดีได้ศึกษามาไม่ดีปู่ย่าตายายสอนมาไม่ดีพ่อแม่สอนไม่ได้หนึ่งมันประกอบกัน จึงกระทำสิ่งนั้นๆลงไป คนดีๆก็เอาตัวรอดได้เล่นเฟซเล่นไลน์ ดูแล้วก็เอามาศึกษา ศึกษาแล้วก็ลงมือกระทำ โดยที่ไม่เสียประโยชน์ในการเล่นเฟซเล่นไลน์ เห็นเห็นหลายๆคน อย่างเช่นไม่ว่าจะทำการเกษตรเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา อันนี้เขาทำการเกษตร ต่อไปก็มีข้าวมีของขาย ประทังชีวิต เมื่อมีมากมากก็ส่งขายได้เงินได้ทองมาจุนเจือครอบครัว ไม่เหมือนคนที่ไม่ใช้หัว ดูเขาแล้วไม่ได้คิดไม่ได้นึก เป็นกรรมดำเลื่อยไป ไม่เคยจะเห็นกรรมขาวสักทีมีแต่ทุกข์ใจ หนักอกอยู่เรื่อยไป คิดเสียว่าไม่มีเงิน เติมเน็ตอีกแล้ว งานก็ไม่มี ในคิดถึงเรื่องคนกำดำนา คือว่าไม่กระตือรือร้น ในการเป็นอยู่ ถ้าคนกระตือรือร้นคิดเสียว่าเอกอยู่อย่างนี้มันไม่ไหวแล้ว ต้องดีตัวแล้ว เพื่อให้กรรมมันดีกว่านี้ ทำกรรมนี่มีแต่กรรมดำ ทำให้ทุกข์ใจตกนรกอยู่ตลอดเวลา เงินทองก็หายากฝืดเคือง อันนี้บอกให้ฟังเฉยๆ คนที่ชอบเล่นเฟซโดยที่ไม่คิด ถ้าคิดก็สามารถที่จะ ทำให้เจริญได้ ดูก็ดูในสิ่งที่ดีๆ ดูแล้วก็ต้องมีหัวคิดว่าเราจะทำได้ไหม ที่เขามีคลิปให้เราดูอย่างนี้ ถ้าเราทำได้ ก็พยายามทำใช้หัวคิด เดทตัวเองให้มันขึ้นถึงกรรมขาวสักที เพราะกรรมดำก็ทำมามากแล้ว ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรของเลาะแห่ แชร์ตาพึดตาพือโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เราเจริญหรือจะทำให้เราเสื่อม อันนี้ก็น่าคิดอย่าไปสนับสนุนไอ้คลิปที่ไม่ค่อยดี สนับสนุนแชร์ให้เขาเขาก็ได้เงิน อันนี้พยายามใช้หัวหน่อย ก็มีอยู่หลายคนแหละ ก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไร ถ้าจะพูดไปก็ไม่ดี ก็คือรู้จักรู้จีกันนี่แหละ เอาแหละญาติโยม ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร